สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีธนู 1-15 เมษายน 2568 เรามาดูกันค่ะ ความรักของชาวธนูช่วงนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ คู่รักครอบครัวช่วงนี้นะคะก็อาจจะมีโอกาสเนาะได้เดินทางเนาะอยู่ไม่ติดบ้านได้นะหรือจะมีโอกาสในเรื่องอะไรการทำอะไรที่มันไปเกี่ยวข้องกับบ้านนะคะหรือจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ไปเกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารได้นะคะใครทำงานที่แบบว่ามีลูกน้องก็ระวังปัญหาของลูกน้องบริวารด้วยนะคะของชาวธนูเนี่ย ส่วนคนโสดนะคะชาวโสดก็ เรียกว่ามีความรักเข้ามาไหมมีนะคะแต่ ดาวคู่บังเอิญไปอยู่ร่วมกับดาวราหู นะคะตั้งแต่วันที่11นะคะตั้งแต่วันที่11คุณอาจจะมีโอกาสนะคะในเรื่องของความรักแต่ก็ต้องดูไว้ก่อนว่า ที่เขาเข้ามานั้นน่ะ มาในรูปแบบแบบไหนเขามีคนอื่นหรือเปล่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่า นะคะก็ต้องดูไว้บ้าง นะคะส่วนคนที่มีปัญหาความรักเนี่ยระวังมีอารมณ์ต่อกันนะคะการขัดแย้งการไม่เข้าใจการผิดใจอะไรอย่างนั้นได้หมดนะทีนี้เรามาดูกันค่ะ นะคะชาวธนูความรักของคุณ คู่รักครอบครัวนะคะช่วงนี้น่าจะมีอะไรที่ต้องจัดการที่ต้องสะสาง นะรวมไปจนถึงเรื่องของอะไรเอ่ย เรื่องของบ้านนะคะอาจจะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับบ้านได้ไหมได้ด้วย นะคะตรงนี้ด้วยหรืออารมณ์ประมาณว่าอยากจะกำลังคิดตัดสินใจก็ได้คุณอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะช่วงนี้คุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆอันนั้นอะโอกาสก็มานะคะ เป็นการได้อยากจะทำอะไรใหม่ๆแบบนี้บุกเบิกอะไรใหม่ๆนะได้หมด ช่วงนี้ มีรายจ่ายของใหม่ ด้วยเท่าที่เห็น นะของใหม่ของเก่าอาจจะมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งนะอาจจะมีปัญหา นะคะแล้วก็ที่สำคัญเลยค่าใช้จ่ายจะไปกับลูกกับบริวารในช่วงจังหวะนี้โดยตรงนะคะส่วนในเรื่องของงานชาวธนูอาจจะกำลังมีโอกาสงานทางเลือกคู่ขนานได้หรือคุณกำลังคิดตัดสินใจอยู่ก็ได้ว่าคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าในเรื่องของงานนะคะใครทำอาชีพพวกออนไลน์ทำอาชีพสื่อบางครั้งบางคราวนะคะชื่อเสียงของเราเนี่ยนะคะก็ระวังคนเขามา เขาเรียกว่าอะไรมา discredit นะคะมา discredit ด้วยนะใครที่ทำการค้าการขายติดต่องานทางไกลงานออนไลน์อันนี้นะคะน่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะ เดี๋ยวดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์เขาจะ ย้ายด้วยนะคะดาวที่จะย้ายมาได้ตำแหน่งมหาอุดดาวที่คือดาวเจ้าเรือนสุภะชื่อเสียงเกียรติยศความโอกาสมานะโอกาสมานะคะจะทำอะไรอย่างเงี้ยหรือได้ทำอยู่เนี่ยนะคะโอกาสก็มายกเว้นจากว่าคุณจะต้องมีปัญหาในสายงานอาจจะเป็นปัญหากับลูกน้องกับบริวารกับเพื่อนร่วมงาน นะคะอันนี้ก็ ระวังการขัดแย้งด้วยเช่นกันนะคะระวังการขัดแย้งคู่รักครอบครัวจะไม่ได้ทายปัญหาอะไรที่มันแรงๆนะคะแรงๆแรงๆภายในครอบครัวนะคะแรงๆภายในครอบครัวคู่รักครอบครัวอาจจะมีเกณฑ์ในการทำบ้าน หรืออยู่ดีๆของอะไรในบ้านเสียหาย ได้หมดนะของเข้าของเครื่องใช้อยู่ดีอาจชำรุดพังอาจต้องซื้อของใหม่อะไรอย่างนั้นน่ะนะคะได้ด้วย ส่วนสำหรับคู่ละใครนะคะที่มีในเรื่องของ เดินเอกสาร นะคะเดินเอกสารต่างๆนานาไปเกี่ยวข้องกับธุรกรรมเรื่องของเอกสารเรื่องของบ้านต่างๆช่วงนี้คุณอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเดินธุรกรรมเอกสารเกี่ยวข้องกับบ้านรวมไปจนถึงที่ทำกินนะคะแต่เอกสารธุรกรรมอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ระวังในเรื่องของข้อผิดพลาดด้วยระวังมีปัญหาด้วยเช่นกันสำหรับคนที่มีปัญหาความรักของชาวธนู โอ้โห ช่วงนี้มัน มีอะไรก็ให้คุยกันดีๆนะคะให้คุยกันดีๆปัญหาอะไรก็ตามที่มันเป็นปัญหาสะสมปัญหา เดิมๆนะคะบางครั้งบางคราวเนี่ยปัญหาตรงนั้นมันจะเกิดขึ้นนะคะมีอะไรก็ต้องพยายามแบบปรับแก้ปรับไขปรับปัญหากันไปอย่าทิ้งปัญหานะคะอย่าละเลยกับปัญหาส่วนบางท่านนะคะอะไรที่มันเกิดขึ้นน่ะบางทีนะคะสิ่งที่ไม่คาดคิดนะคะว่ามันจะเกิดมันก็เกิดขึ้นบางท่านก็อาจจะไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างได้บางท่านมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงนะคะบางท่านที่อยู่กินร่วมกันเคยอยู่กินร่วมกันก็อาจจะมีในเรื่องของอะไรนิติในนิติกรรมเข้ามาพัวพันด้วยนะคะปัญหามันเกิดตรงนี้อาจจะเป็นเพราะว่าไปรับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะหรือถ้าเป็นคุณกระทำก็หมายถึงว่าสิ่งใดๆที่มาจากการกระทำของคุณที่มันไม่ดีแฟนคุณจะรับทราบรับรู้นะคะของชาวธนูนะ นะคะบางท่านช่วงนี้ห่างๆเหินๆความรักไม่ค่อยแจ่มใสเลยนะคะจะมีช่วงจังหวะหนึ่งความรักไม่แจ่มใสก็จริงๆแล้วเนี่ย มีอะไรเนี่ยลดลาวาศอกได้ก็ลดลาวาศอก มีอะไรที่เราต้องอดทนหนักแน่นในความสัมพันธ์เราก็อดทนหนักแน่นได้ ส่วนบางท่านไม่แล้วนะคะบางท่านรู้สึกว่า อารมณ์เหมือนคนจะไม่ทนแปลกๆนะคะอารมณ์เหมือนคนจะไม่ทนแล้วอะนะคะอารมณ์มันก็ไปรับรู้อะไรมาอย่างเงี้ยก็คือจะไม่ทนน่าจะไม่ทนก็น่าจะประมาณนี้ด้วยนะคะหรืออารมณ์ประมาณว่าเอ้ยฉันเสียเวลามามากแล้วนะกับความสัมพันธ์นะคะเราก็พยายามแล้วไม่ใช่ไม่พยายามในความสัมพันธ์แต่ความรักไม่ดีขึ้นเลยและคนของเราอาจจะเป็นคนของคุณก็ได้เขากิ๊กกักเขาอาจจะเป็นพัวพันเขาอาจจะเป็นคนสังคมเขาอาจจะมีสังคมนู่นนี่นั่นอ่ะบางทีเราอาจจะรู้สึกว่า ยิ่งไปรับรู้อะไรมาอีกนั่นแหละค่ะนะคะระวังมันจะมีจุดเปลี่ยนตรงนี้นะคะ มาดูคนของคุณค่ะธนู Why หันหลังใส่กันไหมเนี่ยเธอ มีอะไรก็ไม่เข้าใจกันอะแล้วมันอยู่อย่างเบื่อหน่ายเบื่อเซ็งเบื่ออยากอย่างเงี้ย ความรักมันก็ไม่พัฒนา พอความรักไม่พัฒนาเขาไปทำงานเขาไปนู่นไปนี่เขาไปติดต่อเขาไปเข้าสังคมอ่ะเขาก็มีทางเลือกละอ่ะมันก็มีช่องทางที่เขาอาจจะมีคนอื่นมาชอบเขาอยู่มันก็เป็นทางเลือกที่เขาก็อาจจะทำอะไรที่มัน นอกลู่นอกรอยนะคะมันก็เกิดเรื่องตรงนี้มันก็เกิดเรื่องส่วนบางท่านเนี่ยคนของคุณก็ตัดสินใจมีทางเลือกจริงๆนะคะไป เขาเรียกอะไรไปติดต่อทางเลือกอะไรอย่างนั้นน่ะและยิ่งคุณไปรับทราบอย่างนี้อ้าวนะคะปัญหามันก็เลยบานปลายพอปัญหาบานปลายก็อาจจะหมายถึงอะไร ก็อาจจะหมายถึงเขาก็อาจจะกำลังคิดตัดสินใจทางเลือกใหม่ของเขานะคะมันบ่งบอกถึงทางเลือกใหม่ถ้าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไม่ได้กลับมาคุยกันดีขึ้นนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าคุณกับเขามันเป็นความสัมพันธ์ที่มัน คาราคาซังความสัมพันธ์ที่มันไม่เป็นความสุขอยู่แล้วอะแต่ส่วนบางท่านที่อยู่กินกันเนี่ยนะคะการอยู่ร่วมกันอะไรก็แล้วแต่การตัดสินใจก็ต้องตัดสินใจดีๆ นะคะเพราะฝั่งคุณเองเรามองว่าคุณอาจจะมีในเรื่องของนิตินัยนิติกรรมส่วนฝั่งเขาเขาก็อาจจะรู้สึกว่า ถ้าปัญหามันเลยเถิดถ้าปัญหามันมาปรับความเข้าใจกันไม่ได้และถ้าปัญหาตรงนี้ระหว่างคุณกับเขามันไม่ลงล็อกนั่นแหละค่ะมันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนนะคะมันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนหรือเขาพยายามเปลี่ยนก็ได้นะคะหรือเขาพยายามเปลี่ยนเอง ก็คือที่แน่ๆก็คือเชื่อว่าเขาน่าจะมีทางเลือก นะคะที่เขาต้องการการเปลี่ยนแปลงนี่แหละนะคะต้องการการเปลี่ยนแปลงหรือเขาได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ได้แต่คุณกับเขาอาจจะยังมีอะไรที่มันคาราคาซังกันนะคะ การเข้ากันไม่ได้หนึ่ง การที่ผู้คนรอบข้าง เข้ามาผสมลงด้วยหนึ่ง มันคือสาเหตุ แต่ใดๆไพ่เขาพยายามจะฟ้องมาว่าคุณก็ไม่ยอมนะเนี่ย นะคะคุณก็ไม่ยอมหรือเปล่าเพราะคุณรู้สึกว่าคุณก็จะไม่ยอมทนแล้วเที่ยวนี้ คุณรู้สึกว่าแต่บางครั้งบางคราวมันอาจจะเป็นอะไรในลักษณะเชิงที่ความรู้สึกของคุณ ว่าเอ๊ะทำไมฉันจะหนีฉันก็หนีไม่ได้สักทีนึงฉันจะหนีไปไกลๆฉันจะหลุดพ้นเมื่อไหร่ฉันจะพ้นความทุกข์สักทีนึงแต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วก็เชื่อว่าบทสรุปในเรื่องของการตัดสินใจอะอารมณ์ของคุณเหมือนกับคนที่จะไม่ทนแล้วอะนะคะแตกเป็นแตกหักเป็นหักอย่างเงี้ย นะคะคือเขาเรียกว่าไงดีอะ ความหวังความฝันความเขาเรียกว่าที่คุณเคยวาดหวังวาดฝันเอาไว้อะ มันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่อีกต่อไปนะคะไม่ใช่อีกต่อไปบางท่านเคยวาดฝันกันนะอ๋ออยากจะมาใช้ชีวิตร่วมกันอะไรอย่างเงี้ย นะแต่เชื่อไหมว่าถ้าคนเป็นคู่อะถ้าคุณรู้สึกว่าต้องใช้ความพยายามอะความพยายามในความสัมพันธ์ความรักมันก็อาจจะกลับมาดีได้ นะคะถ้าคิดว่ายังรักกันแต่ถ้ารู้สึกว่าพอแล้วหมดใจหมดไฟเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะมันก็คือจุดเปลี่ยนนะคะมันก็คือจุดเปลี่ยนด้วยและคุณก็รู้สึกว่า ช่วงนี้เขาไม่สนใจที่จะเสวนาหรือเขาไม่สนใจที่จะติดต่อพูดคุยกับคุณหรือตกลงหรือการตกลงตรงนี้มันไม่เป็นผลนะคะมันไม่เป็นผลมันก็ยิ่งส่งสัญญาณอะ ว่า ถ้าความรักมันแย่ขนาดนี้ เราไม่ทนดีกว่าไหมคำว่าไม่ทนมันเกิดขึ้นกับชาวธนู นะคะ มาดูฝั่งเขา แล้วยิ่งไปรับรู้อะไรมาแล้วด้วยคุณยิ่งรู้สึกว่าคุณจะไม่ทนด้วยซ้ำ แต่บางท่านเนี่ยมี บางทีนะที่อยู่ร่วมกันเคยใช้ชีวิตร่วมกันน่ะ อาจจะห่างเหินกันก็จริงนะคะแต่มันน่าจะมีอะไรที่ยังต้องพัฒนาการกันไหมอะในเรื่องของความเป็นครอบครัวในเรื่องของการรับผิดชอบอะไรร่วมกันอยู่อะ เพียงแต่ว่าอาจจะถึงเวลาแล้วแหละที่ต้องตัดสินใจต้องเคลียร์ต้องสะสางส่วนตัวเขานะคะส่วนตัวเขาค่ะ บทสรุปใดๆของเขาแนวโน้มอนาคตอันใกล้ของเขา เขามีทางเลือก คนของคุณอาจจะเจ้าชู้หน่อยๆด้วยซ้ำไปหรือเขามีทางเลือกกับที่เขาไปกิ๊กกักกับการที่เขาไปเข้าสังคมนี่แหละเขามีทางเลือก นะคะ ถ้าถึงได้บอกว่า ถ้าระหว่างเขากับคุณ มันหนักมันหน่วงมันแย่ เขาเลือกทางเลือกใหม่ค่ะเขามีอะไรปกปิดกับคุณอยู่แล้วอะแต่ไอสิ่งปกปิดอะมันก็ฟ้องมาตั้งแต่แรกเลยล่ะว่าคุณรับรู้แล้ว นะคะ ส่วนใครห่างกันไปแล้วเรียบร้อยกันไปแล้ว เลิกกันไปแล้ว เขาก็คาดหวังว่าทางเลือกใหม่เขาน่าจะส่งเสริมอะไรกันและกันนะคะอันนั้นคือทางเลือกใหม่ก็อาจจะหมายถึงอะไรเขาอาจจะได้พบเจอคู่ของเขาแล้วก็ได้สำหรับคนที่จบกันไปแล้วเขาก็อาจจะคิดว่าคนคนนั้นอีกหนึ่งทางของเขาที่เขาไปเลือกเริ่มต้นก็คือมีโอกาสบนข้างหน้าที่จะสานฝันพัฒนาการกันและเขาอาจจะหมายถึงคนคนนั้นนะคะคิดว่าเป็นคู่ของเขา อารมณ์ประมาณนั้นนะ หรืออารมณ์ประมาณว่าเขาก็อาจจะรู้สึกว่าอ่ะก็คนไม่ใช่คู่อ่ะแต่เรารักกันแต่เรามีปัญหาต่อกันอย่างเงี้ยแล้วมันยืดเยื้อคาราคาซังอ่ะ ต่างคนก็ต่างไปมีทางเดินของตัวเองไปมีความรักของตัวเองดีกว่าไหม คิดอย่างนี้มันอาจจะ ดีหรือเปล่า แต่ถ้าความจริงคนไม่ใช่คู่ก็ต้องแยกย้าย เพื่อต่างคนต่างไปมีทางเลือกกันและกัน นะคะทางเลือกใหม่ของกันและกัน ความรักที่คุณไม่เคยรู้เรื่องเลย คุณรู้สึกว่ารักครั้งนี้มันโอเคแล้วคุณรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ต่อให้คุณเหนื่อยพยายามแค่ไหนคุณก็คิดว่าคนคนนี้คือคนที่ใช่แล้วแต่สุดท้ายท้ายสุดคุณกลับมาทบทวนกลับกลายเป็นว่าที่ผ่านมาเราไม่รู้เลยว่าพฤติกรรมเขาเป็นยังไงเราไม่รู้เลยว่าเขาหลอกคุณไปถึงไหนเราไม่รู้เลยว่าเบื้องลึกเบื้องหลังอะ ไม่รู้ใจกันเลยนะคะจะมองแบบนี้มากกว่าว่า คุณอาจจะกลายเป็นว่า ฉันไม่ได้รู้อะไรจากเขาเลยเหรอทั้งเรื่องที่ว่าฉันรู้เขาเต็มที่ละรู้จักเขาเต็มที่ละอะไรอย่างนั้นน่ะ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องเขาก็จะฟ้องมาว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณรู้สึกว่าคุณปลดล็อกพัฒนาการได้ กลับมารักตัวเองได้กลับมาถามตัวเองว่าความรักที่มันเป็นทุกข์อ่ะเรายังต้องการอยู่ไหมกับทางเลือกใหม่คุณจะมีโอกาสดีกว่าไหมนี่คือบทสรุปให้คุณคิดว่าคุณต้องถามตัวเองให้ได้ค่ะว่าคุณต้องการรักในรูปแบบแบบไหนต้องการรักที่จะเข้ามาส่งเสริมหรือต้องการความรักที่แบบเฮ้ยเราต้องใช้ความพยายามหรืออยากยังอยู่ในวังวนแบบนี้นะคะให้คุณได้ตัดสินใจตรงนี้เขาฟ้องขึ้นมานะคะเขาฟ้องขึ้นมาคุณสุดท้ายท้ายสุดแล้วคุณก็ต้องตัดสินใจค่ะ นะคะว่าจะไปต่อ หรือกลับมาถามตัวเองกลับมารักตัวเอง นะกลับมารักตัวเองกลับมาถามตัวเองว่ารักครั้งเนี้ย ถ้าคุณไปต่อคุณจะเหนื่อยได้ขนาดคุณจะเหนื่อยไปขนาดไหนไปถึงไหนต้องใช้เวลานานขนาดไหนนะคะ ชาวโสด ชาวโสดมีรัก มีโอกาสได้เริ่มต้นใหม่เสมอ อยู่ที่คุณจะปรารถนาจะเริ่มต้นหรือเปล่าเท่านั้นเองเพราะรู้สึกว่าคุณมีอคติในเรื่องของความรักหรือการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆของคุณมันอาจจะค่อนข้างไม่ได้เป็นมันไม่ได้ง่ายนะคะมันไม่ได้ง่ายสำหรับจิตใจของคุณจะมองแบบนี้คุณอาจจะรู้สึกว่า รอบด้านของคุณมีผู้คนมากมายแต่คุณไม่ชอบหรือยังไม่เจอใคร นะคะหรือบอกแล้วว่าคุณมีอะไรอยู่ในใจ นะมีอะไรอยู่ในใจที่ มีอะไรอยู่ในใจที่มัน ยังสลัดทิ้งไม่ได้ นะคะก็หมายถึงเรื่องเก่าๆนี่แหละนะคะ แต่เขาฟ้องมาว่าชาวโสดใครที่ก่อนหน้านี้เจอแล้วเจอไม่ถูกใจเจอมากก็ไม่ถูกใจเจอมากก็ไม่ใช่สักทีหนึ่งอนาคตวันข้างหน้าอันใกล้คุณกำลังจะได้พบเจอความรักทางเลือกใหม่ นะคะทางเลือกใหม่ซึ่งส่งผลอนาคตกับคุณเช่นกัน ส่งผลหมายถึงอะไรชี้ชะตาอนาคตของคุณเช่นกัน นะคะในเรื่องของความสัมพันธ์ความรักคุณอาจจะกำลังมีโอกาสได้พบรักพบความสุขความสมหวังสมปรารถนาในอนาคตอันใกล้นี้ที่กำลังจะเข้ามานะคะที่กำลังจะเข้ามาด้วยบางท่านได้พบรักทางไกลก็มี นะคะบางท่านหมายถึงจุดเปลี่ยนแปลงชีวิตเลยค่ะ นะจากพลิกแบบว่าพลิกร้ายแย่ๆผิดหวังความรักอะไรอย่างนั้นอ่ะคุณก็กำลังจะมีโอกาสได้พบรักทางเลือกใหม่ที่เข้ามาส่งเสริม นะคะส่งเสริมตัวตนของคุณด้วยนะ จุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ก็กำลังจะเกิดขึ้นกับชาวธนูอย่าลืมว่านี่ยิ่งใกล้เวลาเข้าไปทุกทีละที่ดาวพฤหัสจะย้ายด้วย นะคะ จุดเปลี่ยนแปลงกำลังจะมาโอกาสความสุขความสมหวังสมปรารถนามาหลังจากบางท่านปิดช่องทางความรักของตัวเองมาสักพักใหญ่ๆบางท่านปิดมาเป็นปีก็มี นะคะเขาฟ้องมาว่าปีนี้ยังไงเสียนับจากนี้เป็นต้นไป เป็นปีนี้ด้วยนับจากนี้เป็นต้นไปคุณกำลังจะมีโอกาสได้พบรักจะมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามามองเห็นคุณค่าในตัวตนของคุณหรืออาจจะหมายถึงอะไรเขานี่แหละจะเข้ามาเขาจะรู้สึกได้ว่าคุณนี่แหละก็คือคนที่เขาอยากจะจีบ นะคะก็หมายถึงอะไรล่ะมันก็หมายถึงคู่ไหมอะนะคะคุณอาจจะกำลังจะได้พบเจอความรักและบางท่านไม่ช้าไม่นานด้วยคุณนะคะอาจจะหมายถึงมีเกณฑ์การลงเอยด้วยซ้ำไป แต่ให้ดูดีๆในช่วงจังหวะนี้ถ้ามีใครเข้ามานะคะถ้ามีใครเข้ามาก็ เดี๋ยวกลัวว่าจะเป็นรักที่เป็นผลประโยชน์หรือเปล่าหรือเขามีเจ้าเข้าเจ้าของหรือเปล่า นะคะหรือแม้แต่กระทั่งว่าอนาคตนะคะถ้าคุณต้องการความสุขในความรักคุณก็ต้องเลือกดูดีๆว่าคนนั้นมีเจ้าเข้าเจ้าของไหมนะถ้าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของถ้าคุณไป มีความรักกับเขาสุดท้ายท้ายสุดความรักตรงนี้มันก็ต้องกลับมาเป็นทุกข์อีกครั้งหนึ่งอยู่ดี นะคะตรงนี้เขาฟ้องมาแบบนี้คุณนะรักมาไหมรักมาค่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆคบค่อยๆคุยนะคะคุณกำลังจะมีโอกาสในเรื่องของความรักนะทางเลือกใหม่โอกาสใหม่ๆถึงได้บอกว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะเจอใครมาแต่มันไม่ใช่ ผิดตัวผิดฝามาแต่ตอนนี้คุณกำลังจะมีโอกาสได้เจอ นะคะถูกที่ถูกทางด้วยและอาจจะหมายถึงอะไรอาจจะหมายถึงอนาคตวันข้างหน้าไม่รู้ระยะยาวนานขนาดไหนขึ้นอยู่กับพื้นชะตาของแต่ละคน จะกำลังมีโอกาสนะคะในเรื่องของการลงเอยการตกแต่งการแต่งงานการได้ใช้ชีวิตร่วมก็หมายถึงอะไรการได้สร้างอนาคตสร้างครอบครัวกันค่ะคู่รักกำลังจะมาแล้วนะคะ รักที่เคยหวัง สุดท้ายได้สุดมันก็อาจจะเป็นบทเรียน นะคะสุดท้ายได้สุดมันคือบทเรียนค่ะมันคือบทเรียนนะคะคนเราสามารถมีบทเรียน ได้คนเราสามารถผิดหวังความรักมาได้แต่ต่อไปนี้อย่าใช้ความผิดหวังในเรื่องของความรักนะคะมาเขาเรียกว่าอะไรอย่าไปยึดติดกับความผิดหวังความรักคนเราต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะต่อไปนี้คุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลง นะคะใครที่ผิดหวังความรักมาเนี่ย กำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกำลังจะเกิดโอกาสใหม่ๆความรักทางเลือกใหม่ นะคะชาวโสด ส่วนคนที่มีปัญหาความรัก มันก็ต้องมีจุดเปลี่ยนค่ะต่างคนต่างเดินนะคะใครที่ไม่ใช่คู่นะคะใครที่ไม่ใช่คู่ต่างคนต่างต้องไปเริ่มต้นชีวิตใหม่เพื่อให้ได้พบเจอคนของเราก็คือคู่ของเรานี่แหละ นะคะใครที่มีปัญหาความรักแต่ถ้าใครเป็นคู่กัน คุณก็เอาแค่ปัญหาเนี่ยคุณสามารถแก้ไขปัญหาได้นี่นะหันหน้ามาปรึกษาหารือคุยกันซิ มามีข้อตกลงกันได้ไหมอะไรอย่างนั้นแต่บางคู่ไม่ตกลงนะคะ บางคู่มีจุดเปลี่ยนแปลงค่ะ เพราะว่ามีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง อาจจะได้พบเจอคู่ของตัวเองแล้วก็ได้นะคะถ้ามีปัญหาถ้าเลิกกันแล้วอ่ะหรือกำลังจะได้พบเจอหรือคนที่เขาไปมีทางเลือก ยกตัวอย่างว่าเขาไปมีทางเลือกอย่างเงี้ยก็หมายถึงว่าเขาก็อาจจะมีคู่ทางเลือกใหม่นะคะอันนั้น ก็น่าจะประมาณนี้นะคะความรักของชาวธนูค่ะ15วันนี้หลายๆคู่หลายๆท่านนะคะในช่วงจังหวะนี้ก็ระวังด้วยระวังการสื่อสารกันระวังการผิดใจกันระวังการไม่เข้าใจกัน นะคะก็ ขอให้ชาวธนูทุกท่านปีนี้ไพ่เขาฟ้องมาว่าปีนี้คุณกำลังจะได้พบเจอเนื้อคู่คู่รัก และหมายถึงวันข้างหน้าอาจจะหมายถึงมีเกณฑ์การลงเอยนะคะการลงเอยหมายถึงการใช้ชีวิตร่วมกัน การสร้างอนาคตร่วมกันนี่คือทางเลือกใหม่ที่คุณกำลังเจอ ก็น่าจะประมาณนี้ค่ะนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังสมปรารถนาในเรื่องของความรักเดี๋ยวดาวย้ายแล้วรอแป๊บเดียวเองรอแป๊บเดียวนะคะไม่นานเองนะคะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ